กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังเรามีบรรยากาศของการที่เราขึ้นไปพิชิตเขาคิชกูฏกันมาแล้วนะคะวันนี้เรานั่งอยู่ริมทะเลสวยๆเมืองจันทร์ค่ะเมืองจันทร์มีคำขวัญดีๆเพราะว่าเมืองจันทร์นั้นอุดมสมบูรณ์มีคุณค่าอย่างเหลือล้นเลยทีเดียวนะคะด้วยความหลากหลายของเมืองจันทร์ค่ะวันนี้เรานั่งอยู่กับพ่อเมืองจันทร์ค่ะ ท่านคือผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านสามารถลอยฟ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่เมืองจันทบุรีครับ เมืองแห่งน้ำตกลือเรื่องเมืองผลไม้พริกไทยพันธุ์ดีอัญมณีมากเหลือเสื่อจันทบูรณ์สมบูรณ์ธรรมชาติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรวมญาติคู่ชาติที่จันทบุรีนะครับ ผมกราบเรียนนะครับว่าผมมาทำงานที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยเรามีคำขวัญในการทำงานไว้ว่าจันทบุรีเป็นเมืองแห่งความสุขสุขทุกวันที่จันทบุรี
โอ้โห
ทำไมผมถึงถึงถึงใช้คำพูดว่าจันทบุรีเป็นเมืองแห่งความสุขเพราะว่าสมเด็จพ่อรอห้าเนี่ยเสด็จประพาสต้นที่นี่สิบสองครั้ง ประทับพักอยู่ที่นี่ เก้าครั้งแล้วก็ นั่งเรือผ่านมาเพราะเข้าไม่ได้ฝรั่งเศสยึดครองอยู่นะครับแล้วไปพักที่ตลาดสามครั้งพระองค์ท่านมีความประทับใจที่จันทบุรีมากนะครับเนื่องจากว่าเมื่อฝรั่งเศสยึดครองที่นี่อยู่สิบเอ็ดเดือนเนี่ยท่านเอาเมือง เอาเมืองแขวงไซยบุรี เมืองจำปาสักและเมืองศรีโสพลสามเมืองเนี่ยสองพัน สองหมื่นสองพันห้าร้อยตารางกิโลเมตรแลกกับฝรั่งเศสเอาจันทบุรีกลับคืนมาของเรามี หกพันสามร้อยสามสิบแปด ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองครับแต่ไปแลกเอาสามเมืองโดยสมเด็จพ่อรอห้าไปแลกมานะท่านได้เขียนไว้ในจดหมายเหตุว่า เรามาจันทบุรีทุกครั้งแล้วเกิดความสบายใจจันทบุรีเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขถ้าเมื่อใดประชาชนเกิดทุกข์ไม่มีความสุขย่อมแสดงว่าข้าราชการที่ปกครองไม่ดูแลราษฎรละเลยขาดการเอาใจใส่ ผมเอา พระราชดำรัสพระองค์ท่านเนี่ยมาให้ข้าราชการทุกคนได้ถือปฏิบัติว่าการทำงานเนี่ยต้องดูแลพี่น้องประชาชนให้มีความสงบสุข ว่านี่แหละครับ เราจะทำเมืองจังหวัดจันทบุรีของเราให้เป็นเมืองแห่งความสุขสุขทุกวันที่จันทบุรี
<laughs> สุขทุกวัน
ครับอะไรที่ประชาชนทุกข์ เราต้องแก้ไขถ้าความทุกข์น้อยลงความสุขมันก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้ทุกคนช่วยกันตอบโจทย์ข้าราชการทุกคนมาที่นี่ต้องช่วยกันทำอย่างไรให้เมืองจันทร์ของเราเป็นเมืองแห่งความสุขและสุขทุกวันที่จันทบุรีครับ
ค่ะสุขทุกวันที่จันทบุรีนะคะด้วยองค์ประกอบดินน้ำลมดินดีน้ำดีอากาศดีนะคะคนดีแรงงานดี
คนดี แรงงานดีครับ
แล้วก็ยังเป็นเมืองแห่งอัญมณี
ครับ
นะคะต่อจากนั้นก็เป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็มีความหลากหลายอยู่ที่นี่และเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ด้วย
ครับ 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 ใช่ครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ด้านหลังนี้คือโบสถ์แม่พระมาริอาปฏิสนธินิรมนค่ะ ซึ่งอยู่ในชุมชน ของชาวจันทบูรณ์นะคะ หรือว่าจันทบุรีมีมานานกว่า สามร้อย ปีค่ะ เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำนะคะ และโบสถ์นี้ชาวยวนเป็นผู้สร้างขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นชาวยวนที่มาค้าขายด้วยสำเภานะคะ พอมาถึงเมืองจันทบุรีที่อุดมสมบูรณ์มาอยู่ที่นี่แล้วก็มีศูนย์รวมหัวใจของทุกๆคนอยู่ที่นี่ นี่คือโบสถ์พระแม่มาริอาปฏิสนธินิรมนค่ะ ไปชมกันข้างในเลยค่ะ เมื่อสักครู่เราอยู่ด้านนอกโบสถ์พระแม่มาริอาปฏิสนธินิรมนนะคะ พอเข้ามาด้านในเนี่ยจะเห็นถึงความอลังการตระการตามาก ติดอันดับโลกนะคะ ถือได้ว่าเป็นโบสถ์ที่สวยที่สุดในเอเชียค่ะ
ท่านมาเมืองจันทบุรีแล้วเนี่ยนอกจากมาชมธรรมชาติมาชมประวัติศาสตร์อันสวยงามแล้วเนี่ยท่านจะมาชิมอาหารจานเด็ดมากมายนะครับทุกอำเภอ
ค่ะ
ซึ่งเราไปทำป้ายมอบป้ายผู้ว่าชวนชิมให้แล้วก็เป็นอาหารที่นี่สดอร่อยครับเพราะว่าอาหารทะเลที่นี่ขึ้นมาจากแม่น้ำทุกวันวันต่อวันครับเป็นประมงพื้นบ้าน
ค่ะ โอ้
ที่ไปช่วงเย็นกลับมาตอนเช้าไม่ใช่เป็นประมงน้ำลึก
ค่ะ
ฉะนั้นอาหารที่นี่ไม่ว่าปูกั้งหอยนะครับปลาเนี่ยสดๆเราทานอาหารทะเลที่นี่นะครับ สดอร่อยแล้วก็ราคาถูกมาก
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ อยากจะขอให้ท่านได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเขาคิชกูฏให้เราฟังบ้างค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับ เขาคิชกูฏเนี่ยอยู่ที่อำเภอเขาคิชกูฏนะครับ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏนะ การที่ขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทพวงที่เขาคิชกูฏนี่ก็ทำกันมายาวนานอย่างยาวนานไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีนะครับ สมณสงฆ์รูปสุดท้ายก็คือหลวงพ่อเขียนนะครับวัดกระทิงเนี่ยท่านก็เข้าไปผู้บุกเบิกแล้วก็จัดระบบนะในการให้เดินขึ้นเขาคิชกูฏให้ง่ายขึ้นนะครับโดยการพัฒนาถนนหนทางต่างๆมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีนั้นพี่น้องประชาชนทั่วทุกสารทิศเนี่ยท่านก็จะ มาที่แห่งนี้นะครับและปีหนึ่งจะมีหกสิบวันนะครับโดยนับจากปฏิทินจันทรคตินะครับ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามเป็นต้นไปนะครับหกสิบวันนะครับซึ่งในปีนี้ก็ตรงกับวันที่สิบเก้านะครับมกราคมจนถึงวันที่สิบเก้ามีนาคม นะครับก็เป็นโอกาสที่จะให้พี่น้องประชาชนทั่วทุกสารทิศครับมากราบสักการะ รอยพระพุทธบาทพวงนะครับ ผมเองเนี่ย อัศจรรย์ใจกับชีวิตนะครับเพราะว่า ผมรับราชการอยู่ที่จังหวัดตากเนี่ยจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ผมก็ตกใจที่ว่าหลวงพ่อเขียนเนี่ยไปมอบเงินให้กับจังหวัด สิบเจ็ด ล้านในการสร้างหอสมุดเฉลิมพระเกียรติให้กับ
ค่ะ
ผมว่าเอ๊ะพระจากจันทบุรีมามอบอะไรได้อย่างไรจนวันที่ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระเทพเสด็จที่จังหวัดตากแล้วก็มารับมอบห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติก็ได้มีโอกาสได้กราบหลวงพ่อเขียนที่นั่น
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าท่าน เมตตามากนะครับพื้นที่ใดที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนท่านจะทำบุญหมดเลย นะครับเงินที่ได้จากพี่น้องประชาชนมา นมัสการรอยพระพุทธบาทพวงเนี่ยท่านไปมอบให้ไม่ใช่เฉพาะดูแลจังหวัดจันทบุรีอย่างเดียวจังหวัดตากที่ผมเคย ท่านก็ไปสร้างห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติให้ถึงสิบเจ็ดล้านบาท
โอ้โฮ
นะครับซึ่งนี่เป็นอานิสงส์ที่ท่านได้สร้างไว้อย่างยิ่งใหญ่เมื่อผมมีโอกาสได้มาเป็นผู้ว่าการจังหวัดจันทบุรีก็ตกใจเลยว่าโอ้เป็นพระสงฆ์ที่ท่านเมตตามากดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนนะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนที่ยากจนนะครับท่านสร้างโรงเรียนให้แล้วก็ดูแลอุปถัมภ์เด็กทั้งหมดในจังหวัดจันทบุรีที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ท่านส่งเรียนทั้งหมดนะครับอันนี้ก็
อืม
ท่านได้ ดูแลแล้วก็ ทำให้ เขาคิชกูฏของเราเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศครับ
ค่ะ ซึ่งเราก็เห็นแล้วนะคะว่าแต่ละวันแต่ละวันนี่มีผู้คนเป็นเรือนหมื่นเลยทีเดียวนะคะ แล้วสำหรับปีนี้เนี่ยผู้คนที่เข้ามานมัสการรอยพระบาทนั้นนับได้จำนวนเท่าไหร่แล้วคะท่านผู้ว่า
ปีนี้ประมาณเกินล้านแน่นอน
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็น ความศรัทธาของพี่น้องประชาชนทั่วทุกสารทิศนะครับที่ครั้งหนึ่งในชีวิตก็นมัสการรอยพระพุทธบาทพวงครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อวานนี้เราก็ได้สัมภาษณ์ผู้คนที่เดินขึ้นไปนมัสการรอยพระบาทนะคะ มีทั้งมาเพิ่งเป็นครั้งแรกแล้วก็หลายครั้งแล้ว มีคุณยายอายุ เก้าสิบแปด ปีค่ะท่านผู้ว่า
โอ้โหครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ ผมเองก็ได้ขึ้นไปหลายรอบหลายครั้งนะก็จะเห็นว่าพี่น้องประชาชนมาด้วยแรงศรัทธา
ค่ะ
นะครับบางคนนะครับอายุมากหรืออาจจะ มีความไม่พร้อมในเรื่องสุขภาพอนามัยแต่ว่าด้วยใจนะครับพลังใจที่ยิ่งใหญ่นะครับก็สามารถที่จะพิชิตเขานะครับหรือขึ้นมารอยพุทธบาทพวงได้สำเร็จครับ
ค่ะ
มาจันทบุรีก็หลายครั้งนะคะ ก็มาทุกครั้งก็ประทับใจทุกครั้งเลยค่ะ และยิ่งขึ้นเขาคิชฌกูฏเมื่อวานนะคะชนะจริงๆค่ะ มารอบสองนะคะท่านผู้ว่า
เมื่อวานได้ประสบการณ์จริงจากเขาคิชฌกูฏนะคะ ก็คือมาขึ้นเขาคิชฌกูฏแล้วเนี่ย ก็เป็นการที่เอ่อเขาใช้คำว่าแสวงบุญนะคะ แล้วก็ได้รับบุญกลับไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะที่ได้ พบท่านผู้ว่าในวันนี้ แล้วก็ได้มาสัมผัสเมืองจันทบุรี
ค่ะ ค่ะ
ก็มีความสุขครับที่ได้พาเพื่อนๆมาขึ้นเขาเชฟบุตรเพราะผมมาเป็นครั้งที่สี่แล้วคิดว่าจะมาอีก
ค่ะ ก็เป็นมุมมองที่เราได้มาเยี่ยมเยียนเมืองจันทบุรีนะคะ เราก็ได้เห็นประจักษ์แก่สายตาของเราว่า อุดมสมบูรณ์มีความสุข มีความสุขทุกวันที่จันทบุรีนะคะ ค่ะ ในประเทศอินเดียนั้นถ้าหากว่าท่านเคยได้ไปเยือนนะคะเขาคิชกูฏจะเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงประทับ แล้วก็มีคำสอนบอกกล่าวเรามาโดยตลอดนะคะว่าเขาคิชกูฏนั้น ระยะทางเมื่อก่อนในครั้งสมัยก่อนนู้นต้องใช้เวลาเป็นปีเป็นเดือนเลยทีเดียวนะคะ ถึงจะเดินทางลงมาข้างล่างได้ และเวลาผ่านไปก็สั้นลงสั้นลงแล้วก็สั้นลง ก็จะเห็นแล้วว่าเราเองก็เดินอยู่ในสังสารวัฏนั้นยาวนานเหลือเกินนะคะ มาถึงปัจจุบันนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะ เที่ยวไปในสังสารวัฏกันต่อไปนะคะ เราได้มาเยือนเขาคิชกูฏที่จังหวัดจันทบุรีก็เป็นเครื่องเตือนใจเราอีกครั้งหนึ่งว่า ซึ่งยิ่งใหญ่เป็นพระบรมศาสดาของโลก พระองค์ยังต้องละจากโลกนี้ไปค่ะ เราก็เหมือนกันเมื่อนั้นก็จะถึงวันของเราและในขณะที่เราอยู่เราควรจะทำอะไรบ้างให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นให้มากๆ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะ ท่านสามารถลอยฟ้าที่ได้กรุณาเสียสละเวลามานั่งพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ เรามีโอกาสจะมาเยือนจันทบุรีอีกแน่นอนค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังลาท่านผู้ชมนะคะ เราจะกลับมาสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่ง